รายการ Bug Diary สวัสดีครับผม โอเควันนี้นะครับเราจะมาอัปเดตเจ้าด้วงอีลาฟาสของเรากันนะครับผมหลังจากที่ออกคลิปใหญ่ไปนะครับเป็นชั่วโมงเลยทีเดียวทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าหลังจากที่ลงคลิปไปนะครับจากในคลิปใช่ไหมแล้วก็นับวันต่อมานะฮะจากคราวที่แล้วนะครับเปลี่ยนแมทไปเมื่อวันที่ยี่สิบสองเดือนสามนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบสองเดือนสี่แล้วนะฮะก็เป็นเวลาประมาณหนึ่งเดือนนะครับผมอันนี้ครับด้วยสาเหตุมาจากอันนี้ครับผมนี่ <laughs> มันกินกันจนหมดเกลี้ยงเลยนะครับรู้สึกว่ามันกินเร็วกว่าที่ผมคิดไว้นะครับแล้วบางตัวนะครับก็ยังแบบแบบนี้อยู่เลย ไม่กินเลยนะครับมันไม่กินเข้าไปเลยเพราะว่า ไม่รู้ว่าตายหรือเปล่าเพราะนั้นผมก็เลยต้องมานั่งรื้อนะครับรื้อทีละสายเดี๋ยวสาย A กับสาย B ของเรานะครับผมแล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าจะเหลืออยู่กี่ตัวบ้างนะครับผม อ่ะเริ่มต้นมาจากที่ตรงนี้ก่อนเลยนะครับอันนี้จะเป็นสาย A ที่ฟักไข่ทีหลังนะไออันเล็กๆเนี่ยเพิ่งจะฟักมาไม่นานนะครับเพิ่งฟักออกมาเป็นตัวเนี่ยวันที่สิบแปดนะวันที่สิบแปดมีวันที่หกสักส่วนใหญ่นะครับสิบแปด หก สิบสี่อะไรอย่างเงี้ยครับในเดือนสี่นะฟักออกมาในเดือนสี่ก็พวกนี้เดี๋ยวผมคงจะเก็บเลี้ยงเองหรือเปล่าเดี๋ยวผมต้องดูอีกทีนะฮะเพราะว่าพยายามจะเอาตัวใหญ่ๆขายออกไปให้เพื่อนๆน้องๆได้เลี้ยงกันนะฮะมันจะได้แข็งแรงแข็งแรงส่วนผมก็แบกภาระไปก็มีเพิ่มงอกเพิ่มขึ้นมานะครับจากตรงนี้ก็มีหกตัวนะฮะแล้วก็มีตรงนี้ในตะกร้านี่น่าจะได้ประมาณยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดและตรงนี้ยี่สิบแปดบวกอีกหก สามสอง สามสาม สามสี่ทั้งหมดสามสิบสี่ตัวนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันทีละอันอ่ะเรามาดูอันนี้กันก่อน เพื่อให้ดูว่ามันเหมือนไม่กินนะจะได้รู้ว่ามันตายแล้วหรือเปล่านะ ปึ๊บ เริ่มจากอันที่มันไม่ค่อยกินก่อนนะ มันไม่กินเลยดีกว่าไม่ใช่ไม่ค่อยกินตายนะครับผม อ่าผมรู้ได้อย่างไรเพราะว่ามันอยู่นี่นะฮะซากของมันเองนะฮะตกลงตุยนะครับนี่หัวมันฮะกล้องไม่โฟกัสได้ไงโอ้ยกล้องไม่โฟกัสให้ครับอ่ะดูในมือเลย นี่ครับมันตุยไปแล้วนะครับอยู่ในมือผมเนี่ย น่าจะตุยนั่นแหละ อ่าเรียบร้อยนะครับ ตุยนะฮะ เราก็ต้องดูความเสี่ยงด้วยนะฮะมีเยอะๆก็จริงนะฮะแต่ความเสี่ยงก็ไม่น้อยนะฮะตัวที่สองที่คิดว่าตุยเหมือนกันนะครับแมทไม่ขยับ พวกแมทไม่ขยับนี่น่ากลัวมาก นะ โอ้อันนี้อยู่ครับนี่อันนี้มีชีวิตอยู่เดี๋ยวเราก็ เหมือนเดิมครับแมทเก่าเขากบลงไปแต่ใส่เยอะหน่อยเพราะว่ามีหลายตัวนะครับที่ผมคิดว่ามันตุยนะแล้วก็มุมบนบนนี่ผมจะใส่แมทใหม่ ข้างล่างให้เอาแมทเก่าลงก็ซึ่งน่าจะประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วหนึ่ง นะครับแล้วเดี๋ยวเราก็เขียนวันที่ลงไปนะครับอันนี้ผมจะเขียนว่าแมทหนึ่งนะ แมทหนึ่งเห็นไหมครับ ประมาณเดือนที่แล้วนะ ส่วนสำหรับวันนี้นะครับก็จะเขียนว่าแมทสองนะฮะเพราะว่าเปลี่ยนแมทครั้งที่สองเพราะไซส์ยังไม่ใหญ่มากก็จะดูอะไรเยอะไม่ค่อยได้นะ อ่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับอ่ะเราก็มาดูเจ้าตัวที่กินเร็วๆกันบ้างอ่ะ เทไว้ข้างนี้โอ้โหตัว ใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะครับ เห็นไหมทุกคนเห็นไหมนี่นะใหญ่เบ้อเริ่มเลย ส่วนเรื่องเดี๋ยวผมต้องเลี้ยงให้ถึง แอล สาม เดี๋ยวเราค่อยมาดูเพศกันนะแล้วเดี๋ยว จะมีแบ่งขายยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งตัวเบลเลอร์เลยอ่ะเหมือนเดิมครับแต่ทีนี้ผมจะใส่แมทอันนี้ลงไปด้วย คลุกๆหน่อยปึ๊บ แล้วก็บนๆก็กบแมทใหม่ลงไป แล้วก็เอาแมทเก่าอย่างที่ผมบอกไปหลายๆคลิปนะเอ่อไม่ให้แมทเก่าใช้ส่วนหนึ่งแล้วกันเอ่อใช้แมทเก่าส่วนหนึ่งเนี่ยมันทำให้ อ่าด้วงปรับตัวได้ได้ดีนะครับได้ง่ายขึ้นนะฮะ ทำยังไงให้เห็นส่วนเนี้ยผมจะแยกเป็นอึไว้ก็จะไม่ค่อยเทใส่รวมอันนี้อันนี้ก็จะมีแมทที่มันพอกินได้อยู่นะครับก็ให้มันกินอีกนะ วิธีการทำก็ประมาณนี้นะฮะก็เดี๋ยวผมขอไปแบบเร็วๆแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยว่าในสาย A เหลืออยู่กี่ตัวนะครับรวมถึงอันนี้ด้วย แล้วก็มันยังมีอยู่อันนี้อยู่อีกนะมันยังเป็นไข่อยู่เลยเห็นไหม มันยังเป็นไข่อยู่นะครับไม่รู้ว่าจะเป็นตัวเมื่อไหร่หรืออาจจะไม่เป็นตัวอีกแล้วเลยก็ได้นะฮะก็อาจจะฝ่อไปแล้วอะไรเงี้ยโอเคเดี๋ยวเราไปแบบกันไวๆเลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกันทีว่าในสาย A มันเหลืออยู่กี่ตัวบาย เจ้าสาย A ของเราก็จะอยู่ที่อีกประมาณเหลืออยู่สามสิบสามตัวรวมไอ้เจ้าที่ตัวอ่อนเพิ่งออกมาใหม่ด้วยนะ ก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้ก็เดี๋ยวรออีกสักระยะหนึ่งเพราะนี่มันเพิ่งประมาณ หนึ่งเดือนเองนะครับเปลี่ยนแมทไปประมาณหนึ่งเดือนได้ถือว่าโตแล้วก็มีบางอันที่เพิ่งออกจากไข่ตัวมันยังเล็กๆอยู่นะก็เจ้าสาย A ก็คงมีประมาณนี้เดี๋ยวเราจะรออีกสัก หลังจากนี้ก็น่าอีกสักประมาณเดือนหนึ่งนะถ้าไอตัวที่กินเก่งๆตัวใหญ่แล้วเดี๋ยวเปลี่ยนแมทรอบหน้าถ้าตัวเล็กๆผมก็จะแยกออกไปแล้วแล้วตัวใหญ่ก็จะแยกขึ้นมาเป็นอีก part หนึ่งเป็นเอ่อเป็นอีกไซส์หนึ่งออกไปแยกออกไปต่างหากนะเพราะว่ามันกินเก่งเราก็ต้องเปลี่ยนเอ่อเปลี่ยนกระปุกใส่ให้มันนะโอเคเดี๋ยวเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเรามาดูเจ้าสาย B กันเลยครับผม อันนี้ก็สาย B รู้สึกจะเยอะกว่าสาย A นะฮะแล้วก็ดูจากว่าเอ่อมันกินเก่งพอกันเลยนะ อันนี้ก็หมดแล้วก็มีนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่ามีทั้งหมดกี่ตัว อ๋อแมปก็เดือนหนึ่งแล้วนะวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสองเดือนสามวันนี้มันยี่สิบสองเดือนสี่แล้วก็มีแมทวันที่หกเดือนสี่ก็ประมาณยี่สิบวันก็เฉียดเดือนนึง ก็คิดว่าน่าจะใช้ได้อยู่นะครับ อ่ะในตะกร้าตอนนี้คือมียี่สิบสี่รวมตรงนี้สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบโอ้โหชุดเดียวสี่สิบตัวเยอะมากนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าเออเนี่ยอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้ว่ามันตายหรือเปล่านะแต่ว่าเห็นมีรอยหนอนอย่างนี้นะครับรอยหนอนวิ่ง เดี๋ยวเข้ามาดูใกล้ๆกันดีกว่ามา อ่ะนี่นะมันก็จะมีรอยหนอนวิ่งเนี่ยเห็นไหม มีรอยหนอนวิ่งแบบนี้นะผมก็ว่ามันน่าจะยังมีชีวิตอยู่แหละแต่ว่าหน้าแมทมันแปลกๆนะคือ เนี่ยมันมันไม่ไม่ไม่เป็นแบบเนี้ยมันไม่สะใจนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาดูกันเลยว่ามันเป็นยังไงกันบ้างเริ่มจากอันนี้ก่อนเลยที่มันดูแบบไม่ไม่ค่อยมี ตัวนะไม่รู้อ่ะมันก็มีตัวอยู่นะครับแต่ว่ามันกินไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แล้วก็มีแมทแห้งด้วยนะเออผมลืมบอกของไอ้เจ้าสายเอมันก็รู้สึกว่าแห้งๆนะแต่มันก็ไม่แห้งนะครับเนี่ยเห็นไหม บีบแล้วก็เป็นก้อนแต่มันกินทำไมกินไม่เก่งเครียดอะไรแต่ว่าอุนจิเขาก็เริ่มเยอะแล้วนะครับนี่พอสมควรก็น่าจะให้เวลาได้มากกว่านี้หน่อยนี่ดูขนาดตัวมันซี่ เป็นไง จะเข้า แอล สอง แล้วนะครับไซส์นี้ ปึ๊บ ผมว่าถ้าเกิดว่าเขากินไม่ไม่เก่งอย่างนี้นะเอาแมทที่เราใส่ไว้ใส่ลงไปเลยนะครับแล้วก็เอาอุนจิออกบางส่วนแค่นั้นเองแล้วเราก็ จะได้ไม่เป็นการเอ่อเปลืองนะครับเกินไป มันก็ได้ของเก่าด้วยได้ของใหม่ด้วย อ่ะ ทีนี้ก็รอแล้วเดี๋ยวต่อไปก็ใครกินไม่เก่งเราก็จะไม่ไม่ได้เปลี่ยนแล้วก็ถัดไปเดือนหรือสองเดือนนะครับส่วนตัวกินเก่งเราก็จะเริ่มเปลี่ยนแบบจริงจังอีกทีหนึ่งอ่าหนึ่งตัวผ่านไปเรามาดูตัวที่กินเก่งบ้าง นี่ กินหมดแล้วนะครับ หมดเกลี้ยงเลย แล้วตัวก็ใหญ่มากด้วยนะครับ นี่ แอล สอง ตัวยังใหญ่ โตอย่างไว ตัวยังใหญ่เลย โตเร็วมากโอเค ก็วิธีการก็ผมคิดว่าผมใช้วิธีนี้ดีที่สุดนะตั้งแต่เลี้ยงมานี่คือเปอร์เซ็นต์ในการ รอดชีวิตเยอะ ตายน้อยส่วนเรื่องไซส์ยังไม่ซีเรียสเพราะว่าผมอยากเลี้ยง แบบสนุกอะเลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับแล้วเราก็พัฒนาสายพันธุ์กันไปเรื่อยๆผมว่ามันสนุกกว่าที่เราจะมานั่งเครียดว่าโหเราต้องเป็นหนึ่งในใต้ล่าพอดีเราเป็นสัตว์เลี้ยงเราอยากเลี้ยงเล่นสนุกๆเหมือนเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวครับอยากให้มันน่ารักมากกว่า <laughs> ที่จะไปดูแบบโหเราต้องแบบเป็นหนึ่งในใต้ล่านะพอดีคนเลี้ยงก็เครียดตายก่อนพอดีอ่ะก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปกันแบบไวๆนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันว่าเออมันมีตายไหมแล้วมันเหลืออยู่เท่าไหร่เหมือนสาย A สาย A สรุปเออผมลืมสรุปให้ฟังน่าจะตายอยู่ที่สองตัวนะเออที่ที่ดูไปเมื่อกี้นะครับน่าจะตายอยู่ที่สองตัวโอเคก็มีประมาณนี้เดี๋ยวเราไปแบบไวๆเลยนะครับผมไป โอเคมันก็เสร็จด้วยประการฉะนี้อย่างเยอะเลยนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นนะอันนี้มีสี่สิบตัว ไม่ตายเลยนะครับผม เป็นไปได้ยังไง เป็นไปได้ยังไง ตั้งแต่ผมใช้วิธีนี้นะเอ่อถ้าถ้าใครติดตาม Bug Diary มาตั้งแต่แรกๆนะครับผมจะแบบก็มั่วเอาเหมือนกันมั่วเอาต้องบอกงี้ว่ามั่วเอาแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้นะครับแล้วก็พัฒนานะครับอย่างที่เห็นการเปลี่ยนแปลงเลยนะคือหนึ่งผมเอา mat ที่ด้วงเขากินแล้วหน่อยหนึ่งอ่ะมาใส่ให้เขาลองเพื่อเป็นแบบ เหมือนให้เขาคุ้นชินกับที่เขากินอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับเป็นผสมกับอึเขาใช่ไหมแล้วเราก็ปล่อยไว้แล้วก็เอา mat ใหม่กบผมใช้วิธีนี้มาตั้งแต่รู้วิธีเนี้ยแล้วก็ใช้มาด้วงผมตายน้อยลงน้อยลงนะครับแล้วก็อย่างที่เห็นนะครับเอ่อเท่าที่ผมวิเคราะห์นะอันนี้ผมวิเคราะห์นะ ด้วงเนี่ย ตัวอ่อนแบบเนี้ยผมว่ามันอยู่ในกระปุกเล็กๆอย่างเงี้ยครับจะเห็นนะมีสอง สอง สองแบบเห็นไหมมีแบบสั้นกับแบบเอ่อแบบเตี้ยกับแบบสูงนะไอตัวแบบเตี้ยเนี่ยของดีครับคือเหมือนเหมือนเขาชอบอ่าที่แคบๆนะครับยังไม่ชอบที่ใหญ่ๆกว้างๆต่อให้เป็นด้วงตัวใหญ่อย่างเอ่อ part ของเฮอร์คิวลิสเห็นไหมผมเปลี่ยนกระปุกปุ๊บมันกินดีน้ำหนักมันขึ้นแล้วก็ตัวมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะเรื่องการเลี้ยงด้วงเนี่ยหรือว่าหากระปุกมาเลี้ยงเนี่ย ผมว่าไม่ต้องกังวลเลยคือกระปุกเล็กไว้ก่อน แล้วก็คำนวณว่าเราเลี้ยงด้วงชนิดไหนอย่างเฮอร์คิวลิสอย่างเงี้ยกระปุกแบบอ่าถ้า แอล สาม กระปุกไม่ควรยาวเกินสามสิบเซนอย่างเงี้ยถ้าด้วงช้างอย่างเงี้ยก็เหมือนกันนะครับกระปุกเดียวกันกับเฮอร์คิวลิสเลยแต่ตอนนี้คือมันยังตัวเล็กอยู่ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นไซส์ใหญ่ก็ได้เพราะอายุตั้งสองปีเป็นหนอนอยู่ตั้งสองปีมีเวลาเหลือเฟือนะครับผมก็ มีประการราชนี้นะครับเจ้าที่สังเกตแล้วก็เอาความรู้เอาประสบการณ์มาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับก็มีแบบนี้แหละแล้วเดี๋ยวเรามาคอยติดตามเจ้าสาย A กับสาย B ในเจ้าด้วงอีลาฟาสของผมกันต่อนะครับผมว่ามันจะเข้า แอล สาม เมื่อไหร่แล้วใน part หน้ามันจะเป็น แอล สาม แล้วหรือยังนะครับอ่าอย่างที่ผมบอกไปนะครับเดี๋ยวถ้าตัวไหนเนี่ยมันน่ะกินหมดก่อนนะครับผมก็จะแยกออกแยกออกแยกออกนะคือเป็นด้วงที่โตเร็วนะครับเป็นด้วงที่เกรด A ดีกว่าเรียกว่าเกรด A คือกินเก่งนั่นเองผมก็จะแยกออกแยกออกแยกออกนะครับก็จะเหลือตัวที่กินไม่เก่งก็คือตัวเล็กนะเองอาจจะเป็นเพราะเกิดช้ากับเกิดก่อนแค่นั้นเองนะฮะอาจจะเป็นเพราะแค่นั้นแต่ที่ผมตกใจก็คือตั้งแต่ผมเลี้ยงมานะไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลยนะครับตั้งแต่ใช้วิธีนี้มาคือด้วงผมไม่ตายเลยเพราะปกติถ้าเจอเยอะๆประมาณนี้นะครับก็ต้องมีร่วงบ้างนะครับสักห้าตัวสามตัวสิบตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่นี่คือแบบหนึ่งตัวสองตัวแล้วก็ไม่ร่วงเลยนะครับไม่มีตายเลยเพราะนั้นก็เป็นวิธีที่ดีนะครับสามารถอ่าอันนี้ผม confirm เลยว่าเลียนแบบได้นะฮะอันนี้เลียนแบบได้แล้วนะฮะส่วนเรื่อง mat นะครับใครสนใจ mat นะครับติดต่อไปทาง Beetle Smile Club ได้เลยนะครับผม ให้น้องกรกวีเป็นคนตีแมทให้ผมนะครับแต่ว่าเป็นสูตรทางของ Beetle Smile Club นะช่วยกันคิดแล้วก็ทำกันขึ้นมานะครับถามว่าได้ไซส์ใหญ่ไหมถ้าเกิดว่ามีคำถามว่าจะไซส์ใหญ่ไหมอะไรอย่างนี้ผมยังตอบไม่ได้นะครับแต่เปอร์เซ็นต์ในการตายเนี่ยมันน้อยนะครับแล้วก็หรือว่าแทบไม่มีเลยนะครับแล้วก็เอาเป็นว่ามันราคาไม่แพงแล้วก็เลี้ยงสนุกดีกว่าอ่ะผมอยากให้เลี้ยงสนุกนะครับต้นทุนเราก็ไม่แพงมากเนี่ยเราก็เลี้ยงได้เรื่อยๆครับเหมือนเลี้ยงน้องหมาน้องแมวอะไรอย่างเงี้ยครับสนุกดีนะฮะผมก็มีประกาศราชนีนะครับผมใน Bug Diary ในคลิปนี้นะฮะอย่าลืมครับท้ายคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมส่วนสำหรับคลิปนี้ Bug Diary ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็อย่าลืมครับติดตามเจ้าพวกอีลาฟาสของผมแล้วก็ตอนอื่นๆด้วยนะครับแล้วก็ยังมีรายการอีกหลายรายการเลยนะครับของ A&T Diary นะครับผมก็ยังมีทั้งแคมปิ้งการท่องเที่ยวยังมีรายการอื่นอีกนะครับก็รอกันนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นรายการที่ต้องออกทริปนะครับออกไปข้างนอกผมก็ต้องวางแผนดีๆหน่อยโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบาย